สวัสดีค่ะ จากร้าน TJ Automax หรือร้านต้นยางยนต์นะคะ อยู่แถวพระราม2นะ บอกก่อนตัวนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ยังเป็นตัวที่ฮิตสำหรับ CRV Honda CRV นะคะ ตัวนี้เป็น CRV G5 ตัวรุ่น Minor Change นะคะ ตัวโฉมปัจจุบัน ขอบ 18 เป็นลายดอกไม้ คนชอบมากเลยนะโบเห็นคนมาเปลี่ยนเยอะมากจริงๆค่ะ ตัวนี้จับคู่กับยาง 25เดี๋ยวสักครู่นะคะไม่มั่นใจ 255 60 18 นะ ขออภัยค่ะ เป็นยางสเปค 235 60 18 ของโตโยนะคะ นี่เลยค่ะ ล้อพร้อมยาง 4 วง ยาง 4 เส้นรวมติดตั้งถ่วงล้อพร้อมใช้งานได้เหมือนเดิมปกติเลยนะคะ จ่ายไม่แพงค่ะ รวมเทิร์นก็คุยกันได้นะคะ ราคาบวกลบเนี่ยจะขึ้นอยู่กับสภาพยางนะ บอกไว้ก่อนถ้าคุณลูกค้าต้องการเป็นยางใหม่เลย ยางป้ายแดงหรือยางเปอร์เซ็นต์ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ล้อ 4 วงไม่มีรอยค่ะ เป็นสภาพใหม่ๆเลยนะ นี่ค่ะเทียบได้เลย 95% ขึ้นไปค่ะ เกือบ 99 เลยดีกว่า เอาอย่างนี้นะคะ คุณลูกค้าท่านไหนกำลังมองหาล้อแม็กลายนี้อยู่แถวพระราม2พอดีแวะเข้ามาติดตั้งที่ร้านเราได้นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ ร้านเราอยู่แถวพระราม2บางขุนเทียนเลยซอยเทียนทะเล 21 มา 200 เมตร หรือ 21 นะคะ ร้านอยู่ซ้ายมือเป็นเต็นท์สีขาวแดงค่ะ ก่อนถึงร้านอาหารทานทะเลค่ะ โอ้เมื่อสักครู่ก็มีเรือขับผ่านนะคะ ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าไม่สะดวกเดินทางเข้ามาจริงๆ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วตอนนี้เราดีลกับทาง Best Express ได้แล้วด้วย ก็จะส่งถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าเลย จะส่งไวด้วยนะคะ แจ้งให้ทราบเลย ยังไงวันนี้โบขอลาไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่ก็คงได้พบกับคุณก๊อฟในคลิปของสาระแต่ละล้อทุกวันเนาะ ยังไงวันนี้โบไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ